วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นางสาวปราณีวงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบตำบลหนองไฮ โดยมีนางสาววิไลวรรณทินดา แรงงานจังหวัดมหาสารคามผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ผู้นำชุมชนและแรงงานนอกระบบในเขตพื้นที่ตำบลหนองไฮเข้าร่วมประชุม ซึ่งสำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแรงงานสูงอายุและแรงงานพิการ ตามยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม แผนงานยุทธศาสตร์สร้างหลักประกันทางสังคม เพื่อให้แรงงานนอกระบบแรงงานสูงอายุ และแรงงานพิการได้รับการส่งเสริมคุ้มครอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ภายใต้กลไกการบริหารจัดการทั้งในระดับนโยบาย จนถึงระดับพื้นที่ โดยได้จัดตั้งหน่วยบริการชุมชนแรงงานนอกระบบภาคประชาชนจำนวน เจ็ด แห่ง โดยเป็นการเข้ามาแนะนำภารกิจที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครงานการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ การพัฒนาทักษะฝีมือในหลักสูตรต่างๆ การส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระการคุ้มครองแรงงาน เช่นค่าแรงขั้นต่ำ ความปลอดภัยในการทำงาน รวมถึงการประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระ ซึ่งจะเป็นหลักประกันที่มั่นคงสำหรับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุม ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องก่อนตำบลอื่นๆ โดยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีหลักประกันทางสังคม โดยรัฐบาลโดยการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แทนการทำฌาปนกิจสงเคราะห์ ซึ่งสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก